โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 ในพระบรมราชูปถัมภ์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 10 ตำบลบางจาก อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานจัดการของนางณัฐพัฒน์ เพชรประสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 การขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 โดยใช้ 4D LEADER Model วัตถุประสงค์และเป้าหมายวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ 1. เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่ส่งเสริมการน้อมนำพระบรมราโชบายทั้ง 4 ด้าน 4D Goals สู่ห้องเรียน 2. เพื่อส่งเสริมการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 3. เพื่อให้สนับสนุนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียนระหว่างโรงเรียนกับชุมชน
ขั้นตอนการขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 โดยใช้ 4D LEADER Model
1 L Leadership กำหนดเป้าหมายตาม D1 ถึง D4 Four Goals ประชุมครูเพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักในการขับเคลื่อน การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน
2 E Educational Planning วางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่เน้นเป้าหมาย 4D Goal
3 A Action Implementation จัดโครงการ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ให้ตรงตามเป้าหมาย D1
มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 ได้ดำเนินกิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองได้แก่ โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ สวดมนต์ ไหว้พระ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี รักพ่อไม่มีวันพอเพียง
กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา D2
มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 ได้ดำเนินกิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมได้แก่ กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมยกปิ่นโตเข้าวัด จัดการเรียนการสอนสอดแทรกคุณธรรมทุกรายวิชาทุกชั่วโมง
D3
งานทำ มีอาชีพ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 ได้ดำเนินกิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับมีงานทำ มีอาชีพได้แก่ โครงการสืบสานงานพระราชดำริตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมนุมงานถนอมอาหารและแปรรูป ชุมนุมร้อยลูกปัด ชุมนุมขนมไทย ชุมนุมคอมพิวเตอร์ ชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียง ข้าวยำเมืองนคร
D4.
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 ได้ดำเนินกิจกรรม โครงการที่เกี่ยวข้องกับการเป็นพลเมืองดี ได้แก่โครงการลูกเสือ กิจกรรมฐานการเรียนรู้ เดินทางไกลลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ กิจกรรมชุมนุมลูกเสือราชประชานุเคราะห์ ภาคใต้ โครงการสภานักเรียน กิจกรรมจิตอาสา 4 E Development and Empowerment พัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา 5 ER Evaluation and Reflection ประเมิน ปรับปรุง และพัฒนาอย่างยั่งยืน
ผลสำเร็จของการดำเนินการ รางวัลที่ได้รับ
โรงเรียนครูและนักเรียน ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับชนะเลิศ มีผลงานระดับคุณภาพดีเยี่ยม กิจกรรมการจัดทำหนังสือเล่มเล็กจากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 ผ่านการประเมินโครงการคุณธรรม สพฐ.โรงเรียน ระดับ 3 ดาว โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 5 มีคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ได้ 99.07 คะแนน